สบายดีทุกคน มื้อนี้สิพาไปเลาะแถวแคมป์ของเด้อ แถวแคมป์ของจักสิได้กินหยังจักสิไปพ้อหยังบ่รู้แต่ว่าไปนำกันเนาะ
ท้าทายเด้อดู
ท้าทายแดดขนาด
บ้านดู
อืม อันไคอยู่ดอกแดด แดดบ่แรงปานใดเพราะว่าฝน
แม่
ฝนก็ตกนำเนาะ ฝนก็ย้อยหน้าย้อยหลังอยู่ ชมวิวไปนำกันเนาะพวกเจ้า ว่าแต่เรือน แต่เรือนข้อยไปหาอัน จุดหมายปลายทางมันสิไกลบ่ แถวแคมป์ของนี่แหละ ตอนนี้มันอยู่ท่าแขกเด้อ บ่รู้ว่าลมสิพัดแรงบ่ เบิ่งทางฟ้านะ งามขนาด
สองขา
บ้านเมืองเป็นจั่งซี้เด้อพวกเจ้า รถตุ๊กตุ๊กก็ยังอยู่ <laughs> แต่บ่หลายคือสมัยแต่กี้ อันทางหน้าพวกเรานี่แม่นตลาดน้ำโบเด้อ ตลาดน้ำโบนี่สิเป็นตลาดตอนแลงเนาะเพิ่นสิเริ่มเปิดตอนบ่ายโมง ได้พวกเจ้าฮอดแคมป์ของแล้วเด้อ อันนี้แม่นอันท่าด่านได้นี่นะ เออ แล้วก็นี่ก็คือ hotel hotel ที่ ใหญ่ คันไผมาลิ้นท่าแขกแล้วก็มาพักนี่เลย เป็นโรงแรมใหญ่หรูหรา ส่วนฟากนั่นก็แม่นนครพนม เห็นบ่พวกเจ้านครพนมเด้อฝั่งนะ ฝั่งนั้นคือประเทศไทยนครพนม และนี่ก็คือวัดนาโบ และนี่ก็คืออีกหนึ่ง hotel อยู่แคมป์ของ ทุกอย่างเปิดแล้วเด้อพวกเจ้า ทุกอย่างกลับมาเปิด แบบเป็นปกติแล้ว บ่ว่า hotel หรือว่าร้านอาหาร อันนี้นี่อ่าเพิ่นเอิ้นว่าน้ำพุเด้อพวกเจ้าเป็นสถานที่ หึบ่อนหยังเพิ่นเอิ้นบ่อนหยังเอ้ยขวัญหม้องเมื่อกี้หม้องน้ำพุหั้นนะ ออกเรือนแบบบ่ได้วางแผนเดะนี่ แบบออกมาโลดแล้วก็แล้วแต่ว่าสิพ้อหยังเด้อ แล้วแต่ว่าสิไปหยุดอยู่หม้องใด มาเบิ่ง นำมาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิมาพ้อไผ <laughs> คือสินี่ล่ะนี่นั่นเด้มาเบิ่งเด้อพวกเจ้าสิพ้อไผอ้าว มาพ้อสองสาวรู้จักเขาอยู่บ่นี่ ขอนั่งนำหน่อยเด้อ อันนี้แม่นท่าแขกวิวเด้อพวกเจ้า ตอนแลงๆได้นี่นะ อากาศพอดีคักเนาะ ลมมาน้อยหนึ่ง เย็นเย็นได้
แล้วไป อาสาวว่ามันก็อยู่บ่มี
เป็นยังไงหลานสาว
อ่ามาบรรยากาศสดเนาะเอ็มโขงบ้านเฮา
เขาอยู่ไสนี่
โอเคอาจจะ
เขาเอิ้นหยัง
อย่างก็
ท่าแขกวิวหวะ เออ สมชื่อท่าแขกวิวเนาะ วิวคักๆ
มีบทบาท
<laughs> อันนี้นี่บ่
เออ
บ่กินแล้วกันไว้
ประเภทหอยอย่างบุกินแล้วบัด
อ่า นี่คือตำกุ้ง
สดสด
ตำกุ้งสด
สดสดบ่สดหลังตายแล้วเนาะฮ่าจิ้มเด้อ
<laughs> นี่คือตำกุ้งสด
ได้อยู่แล้ว
เป็นได
ติดตาเดี๋ยวเรื่องดู ตาเต็มอยู่
ได้เรื่องอยู่บ่
แล้ว หอยก็แม่มันเป็นเบเบ้หอยลายบ่
หอยลาย
กินนี่บ่กลัวนะแม่เนาะ
อืม
อืม
หอยลายแซ่บ
แม่กว่าจะ
มื้อนี้แม่น มื้อนี้แม่นมื้อเปิดโตหลานสาว สาวงาม
สาวงาม
สาวงามคำม่วน
เออเว้าไปเลย
<laughs> สาวงามคำม่วนเด้อพวกเจ้า นี่คือแม่นหยัง
ยำ
ยำหอยแครง
ยำบ่จ้ะ
ยำหรือตำ
ยำ
ยำหอยแครง
ยำหมูตับ ตับกุ้ง อาจะสิบรรยายอยู่บ่
อันนี้แม่นหยัง
ผัดหอยทราย
ผัดหอยทราย
สองตลาด
ไปเด้อพวกเจ้าจิ้มออกมาดู
ดีมันเนื้อ หอยมันแม่นอยู่บ่นี่
จิ้มว่าบ่ได้
หอยทราย
บ่ได้นะติดกับดัก
มันลุบพวกเจ้าเอ้ย หอยทรายมันลุบ
หอยจ้อย
น้อยโพด
อันนี้
ยำปลาหมึก
หุ้ยได้แม่น แม่นหวะ
แม่นได้ค่อยจะไปฟัง
ยำปลาหมึก
ไม่ว่ามันหยัง
ซิมมึงดู ซิมมึงดู ซิมก่อนเลย
เห็นแล้วก็ นะก็สิ
แซ่บหลายบ่เนี่ยก็
แซ่บ
แซ่บ
นี่ยังไม่ได้กิน
แซ่บแท้หรือแซ่บปลอม
แซ่บแท้
แท้
อุ้ยบ่ไหว